อุ้ยหลับแล้วโอ้ยหลับแล้วพี่น้องเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่น้อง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 เพชรต้องบอกว่า แม่จ๋า เอาพูดก่อน ปอ ปอปากก่อนพี่น้องเบาๆเดี๋ยวอืมอืม ปอปากปอปากก่อนเด้อ ปอปากก่อนพี่น้อง ปอปากคนกัน ว้า เพชร ไหวไหม
อืม
ไหวไหม
หนูไม่เอา
หนูไม่เอา
หนูอ้วก
จะอ้วกไหม ไหนยายดูสิหันหน้ามาให้ยายดูก่อน <laughs> เอางั้นก็ ร้องเพลงให้ยายฟังหนึ่งเพลงยายจะปล่อยไป
ช่วยสักเมื่อกี้ปัง
<laughs> สวย ไม่พักผู้ชายทักจน หมูเด้ง
อะไรเอามาดูได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีก เอาหมูเด้งให้หน่อยค่ะหมูเด้ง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 เด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโจ๊ะถึงดึงโจ๊ะถึงดึงแล้วก็โจ๊ะถึงดึงเฮ้ยขันเฉียวพี่น้องขันเฉียว
เวลาหนูร้องเพลงบทร้องเพลงดุงได้ไง
ไหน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 ร้องเพลงตรงไหน
เพลงจี
อ๋อตรงนี้ตรงนี้แล้วยายกดให้ตรงนี้ นั่น อ๋อนี่ไงหัวใจอันนี้อะไรล่ะ นี่หัวใจสองหัวเลย น่ารักจังคนสวยขอบคุณค่ะจึงจึงดึงจึงจึง น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่สวยๆสิลูกขอบคุณสวยๆให้ยายดูก่อนอะไหนทำยังไงขอบคุณค่ะสวยๆก่อน ลุกขึ้นมา อืมเดี๋ยวครูดิครูใส่บ่ได้เลย ครูยังบอกว่าอะไรจากแนวจ๋า
อ่าหมด
มามานี่ ลุกขึ้นมา come on
ข้าวโพดมีตั้งไร
เหรอ
หมูเด้หมูเด้หมูเด้
เออนั่นแหละหนูทำหมูเด้ง
แอปเปิ้ล
ไหน เสียงอะไร เสียงระฆังเหรอไม่ใช่นะหนูลุกขึ้นมาหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา หนูเลยขึ้นมา มาดูมาอีกแล้วมาอีกแล้วป้าป้าบิวเอาอะไรมาให้หนูเนี่ย เฮ้ย ป้าบิวเอาอะไรมาให้หนูมาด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 ูป้าบิวจ๋าป้าบิวเอาเอา เอาเอาอะไรอ่ะลูกหนูอยากได้อะไรถามบอกป้าบิว
หนูอยากได้แมว
หนูอยากได้แมวป้าบิวเอาแมวมาหน่อยอ๋อนั่นหมาหอมกันนั่นไงแมวมาแล้วขอบคุณค่ะ นั่นไง ไม่ต้องไปจับมันหรอกไม่ต้องไปจับมันเลยนั่นวุ้ยหัวใจวู้เลยแมวมาแล้วแมวมาแล้วลูกแมวมาแล
แมว ห้มูเด้ง
ว อ้าวหมูเด้งก็มาหมูเด้ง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 โอ้ยป้าหน่อยป้าหน่อยยังไม่ได้ไปเอาหมวกให้เลยนะ
ไม่หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้
ไม่ได้ไม่รู้จะโทรหาใครก็เลยยุ่งยุ่งอยู่ก็น่าจะน่าไปเจอถ้าไปลืมวันนั้นลืมถาม
ง
เราจะถามให้ ตึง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  ตึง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 
หมูเด้งอาบน้ำ
หมูเด้งอาบน้ำเหรอลูก
เอ้า
สวัสดีรอบครับจ้า
เขาเล่น
ของเล่นเหรอ
หมูเล่น
หมูเด้ง
หมูเล่นหัวตาย
อ๋อหมูเด้งหัวใจ
แมว
แมวหัวใจ
Happy birthday
Happy birthday หัวเอ้ยอันนี้อะไร อ่ะแดนเซอร์ อันนี้กบอันนี้ลูกหมีหมีหมีอันนี้อะไรหนูเฮ้ยอันนี้ แมวแมว
อันอันนี้ของเล่น
อันนี้ของเล่นแล้วนี่อะไรอะลูกฉลามอ๋อ
อันหมูเล่นอันนี้หมูเล่นอาบน้ำ
หมูเด้งอาบน้ำอันนี้อะไรหัวใจ
ไม่ยอมเป็นกิ๊กกิ๊กกระจากกระจา
อ๋อเดี๋ยวกีตาร์ดิกีตาร์แล้วเนี่ยไงเฮ้ยใครอาบน้ำเนี่ย
อันนี้ของเล่น
ใช่มีปลาฉลามไม่ใช่หรอ เฮ้ย อันนี้หมูเด้งหัวใจ อันนี้หมาหัวใจ อันนี้แมวเอ้ยอันนี้อะไรอุ้ยแมวหัวใจสีชมพู
เอาให้น้องเพชรหน่อย
อืมเอาให้น้องเพชรหน่อยค่ะเฮ้ยหมูใส่แว่นตา ดึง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 ฮะ ป้าหน่อยเอาอะไรให้อ่ะ กอดกันเหรอ
ของ
กอดกันเหรอ นี่ขี่นกนะป้าฉลามหรือขี่นกเนี่ย อืมแย่เลย